ตานีแปลว่าอะไร
เป็นกล้วยชนิดหนึ่ง
กล้วยแต่ ชัน
ชนิดหนึ่งค่ะแบบหนึ่ง
ยัง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง
ลองจอดตรงนี้ได้นะ
อาจจะถ้าจอดรถไป
นี่เขาก็จอดได้
เหรอครับ
ลองไปวนมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยจอดตรงนี้ได้
ไม่เป็นไรค่ะอาจจะไปตรงนู้นเร็วมาตรงนี้ได้ ก็เบาๆนะ
ไปให้ความรู้กล้วยตานีเลย
น้ำคั้นด้วยค่ะ น้ำคั้นด้วยน้ำตู้ค่ะอร่อย อร่อย
น้ำคั้น
น้ำส้มน้ำคั้น
น้ำ
น้ำผลไม้
อยากกินประมาณขนม
อร่อย
ปาท่องโก๋ ปกติตอนเช้าต้องกินปาท่องโก๋
อ๋อกินปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ไหมคะ
น้ำต้อง
น้ำเต้าหู้ อันนี้ก็ดื่มด้วยกันดีกว่า เอาเลยครับ
พาไปกินนี่สิอะไรวะ
ซื้อ
아니
For you, for you.
พี่ครับอาจจะพี่ครับอาหารเช้าอาหารเช้า ไม่ใช่ครับ
ขโมยอาหารเช้าไม่ได้
ใช่ครับกินครับ
กินแกงไตปลาไหมตรงนี้อร่อยนะ
อยู่แบบนี้
แต่ไม่คิดว่า
ซื้อ
อ๋อ
แต่แค่หนึ่งเดียว
อ๋อแค่ครึ่งเดียว หนึ่ง สอง สาม
เท่าไหร่ก่อน
เร็วก้อนที่จมมาอีกต้ม
ครับ